สวัสดีครับท่านผู้ชม นะครับผมหมอเส็งนะครับ วันนี้ผมจะพูดถึงเรื่องความสวยความสง่าของผู้หญิง นะหรือพูดง่ายๆให้ผิวพรรณดีแล้วกันดูแลสะดุดตา นะครับสมุนไพรที่จะช่วยท่านได้ก็คือ กวาวเครือขาวนะครับ นะเป็นสมุนไพรนะครับมันไม่เหมือนว่านชะมดลูกว่านชะมดลูกเล็กๆแต่กวาวเครือขาวเนี่ยมันมีตั้งแต่ลูกมะพร้าวตั้งแต่ลูกเท่าโอ่งนะครับ นะฮะ เวลาเราหั่นเราไปหั่นออกมาคนทำกวาวเครือขาวเนี่ยเวลาหั่นออกมานะฮะอาจจะเอาไปตากแดดทำยาเนี่ยมือเขาเนี่ยจะนุ่มจะนวลจะขาวเลยครับเพราะไอ้ ไอ้ไอ้เมือกของกวาวเครือขาวเนี่ยมันเคลือบผิวเพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะขอพูดถึงเรื่องกวาวเครือขาวครับเพราะผมเนี่ยใช้เวลามาหลายปีค้นคว้า จนกระทั่งเนี่ยประสบความสำเร็จแล้ว คือท่านผู้หญิงที่มี ผิวพรรณใบหน้า หมองคล้ำด่างดำเป็นสิวเป็นฝ้า นะครับหรือเหี่ยวย่นเนี่ยใบหน้าเหี่ยวย่นอย่างเงี้ยรูขุมขุมขนไม่กระชับ นี่ครับพอท่านกินกวาวเครือขาวสัก ผมว่าไงห้าวันเจ็ดวัน นะครับและที่ทาแป้งไม่ติดของท่านเนี่ยแหละครับ พอท่านกินปุ๊บสักห้าวันเนี่ยใบหน้าท่านจะละเอียดขึ้น ผิวที่รูขุมขนที่ห่างๆเนี่ยไม่กระชับเนี่ยมันจะกระชับมากขึ้น นะครับแล้วก็ผิวที่หมองคล้ำดำๆเนี่ยมันจะจางหายไปเยอะ นะฮะสมุนไพรนะครับ เวลาท่านใช้ให้ถูกต้องหรือคนทำมาแล้วให้ถูกหลักเนี่ยเราไม่ต้องใช้ใช้นานนะครับ ไม่ใช่ใช้กันกินเป็นเดือนๆแล้วถึงเห็นผล ไม่ใช่ครับเราใช้เวลาสั้นๆพอท่านกินปั๊บเนี่ยสักสามวันห้าวันเนี่ยท่านเห็นผลว่า นะครับเพราะฉะนั้นกวาวเครือขาวเนี่ย มันให้คุณสำหรับผู้หญิงมากๆเลยตั้งแต่ความสวย นะครับนะความสวยนะครับความขาว อกเต่งตึงอกใหญ่ขึ้น เพราะฉะนั้นคนกินกวาวเครือขาวอกจะตึงอย่าตกใจครับ พูดง่ายๆจะพูดละเอียดตรงๆนะแม้แต่ฐานนมเนี่ยจะแดงขึ้น พูดง่ายๆเลยเพราะฉะนั้นกวาวเครือขาวเนี่ย ท่านที่อยากสวยอยากงามนะครับท่านที่ผ่านการใช้ยามาเยอะๆชาวใช้ครีมมาเยอะๆแล้วใบหน้าเสียเพราะ เพราะจากครีมเหล่านั้นหรือจาก จากสมุนไพรบางตัวเนี่ย นะครับพอท่านใช้กวาวเครือขาวหมอเส็งเนี่ยมันเราไม่ใช้ไม่ใช้ทาเราใช้กินนะครับเราต้องการให้รักษาภายนอกภายในเนี่ยออกมาภายนอก ไม่ใช่รักษาเฉพาะผิว แต่ภายในไม่สนใจ เพราะฉะนั้นท่านที่มีปัญหาใบหน้าหมองคล้ำด่างดำเนี่ยนะฮะ นะขอให้ท่านกินกวาวเครือขาว ของหมอเส็งนี่แหละครับอาทิตย์หนึ่งเห็นผล ใบหน้าจะสดใสทาแป้งก็ติดแป้งไม่หล่น นะฮะรูขุมขนก็จะกระชับขึ้น นะฮะซึ่ง มันใช้เวลาไม่นานเราผิดเราพิสูจน์กันได้ถ้าท่านใช้แล้วไม่ดีเนี่ยเอามาคืนผมได้เลยนะผมประกันนะครับว่ากาวเครือขาวหมอเส็งกินแล้วท่านจะสวยท่านจะแข็งแรงผมอยากฝากความสวยถึงคุณผู้หญิงครับ นะครับกาวเกลือขาวหมอเส็งเนี่ยแหละครับท่านกินเพียงอาทิตย์เดียวจะเห็นผล ไม่ว่าท่านที่มีใบหน้า ด่างดำสิวฝ้าหมองคล้ำรูขุมขนใหญ่ไม่กระชับหน้าก้านแห้งทาแป้งไม่ติดเนี่ยปัญหาเหล่านี้คุณผู้หญิงเป็นกันเยอะนะครับ และส่วนมากจะผ่านการรักษามาเยอะไม่หายแต่กาวเกลือขาวหมอเส็งเนี่ยอาทิตย์เดียวครับ กล่องเดียวครับสิบขวดท่านกินกินแค่ครึ่งเดียวแค่ห้าขวดท่านก็จะเห็นผล นะครับถ้าท่านสนใจนะโทรมาที่ call center ของผมครับ นะเบอร์โทรนะศูนย์ สอง ห้า หนึ่ง หก สี่ สี่ แปด แปดท่านจำไว้นะครับศูนย์ สอง ห้า หนึ่ง หก สี่ สี่ แปด แปดโทรได้ทุกเวลาครับ